สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมา เอ่อรีวิวโต๊ะให้ดูนะคะสักครู่นะ นี่ก็เป็นโต๊ะของเราโต๊ะขึ้นป้าย อันนี้เป็นโต๊ะแพ็คของนะคะแล้วดูโต๊ะแรกกันแล้วเราจะเป็นตรงนี้ ค่ะตรงนี้เป็นลิ้นชักตรงนี้เป็น หนังสือผี ตรงนี้จะเป็นนี่นะ ตรงนี้นะคะจะมีหวีมีที่ซับน้ำมันมีแป้งรับมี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 อะไรครีมบีบีแล้วก็มีที่ใส่ของ นี่เป็น ขวดโหลใส่เพชร นี่เป็นต้มหูชิ้นเดียว อันนี้อีกชิ้นหนึ่งเราใส่ ต่อไปค่ะ ถือกล้องนะคะเราถือกล้องเองถ้าต้องมันสั่นก็ต้องขออภัยนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีเอ่อถุงซิปล็อก เอ่อนี่นะคะเป็นถุงซิปล็อก เอ่อไว้แพ็คของให้ลูกค้า นี้จะมีกรรไกร ตรงนี้เป็นครีมเป็น wash เอ่ออะไรนั่น นี่เป็นกระปุกใส่ของตรงนี้ก็เป็นกระปุกใส่นะคะตรงนี้เป็นกล่องใส่ของแพ็คของให้ลูกค้าด้านล่าง มันรกนะคะตรงนี้เป็นแบล็คบอร์ดไว้วางตรงนี้เพื่อถ่ายคลิปรีวิว ตรงนี้เป็น มีเป็นกระเป๋าเงิน อันนี้เป็นถุงเก็บของให้ลูกค้า คนสำคัญ ต่อไปค่ะ ตรงนี้ตรงส่วนนี้นะคะ เป็นพวกนี้นะคะไม่มีแฟลชไดรฟ์อะไรนะคะก็ต้องขออภัยนะฉันมองไม่ค่อยเห็นนิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นกรรไกร ค่ะไปก่อนนะคะบ๊ายบาย